กุญแจดอกที่ 4 มี 4 ดอกนะครับ ถ้าคุณจะเข้าใจวัดผลค่า ad Facebook คุณจะประหยัดเงินได้ เรื่องนี้ไม่เกินจริงครับ เพราะตราบใดก็ตาม ถ้าคุณวัดค่า ad ได้ คุณก็จะรู้ว่า ad ตัวไหนควรเปิด ad ตัวไหนควรปิด มันก็ทำให้เราประหยัดในตัวอยู่แล้ว ซึ่งบางคนน่ะยิง ad ไปเปิดอย่างเดียว แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ ad มันอยู่ในสภาวะอะไรคำว่าสภาวะอะไร ยกตัวอย่างเช่น ad นั้นมันตันหรือยัง ad นั้นมันวิ่งคนเดิมหรือยัง หรือ ad นั้นมันหาคนใหม่ๆหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกงี้ก่อนว่าส่วนใหญ่คนจะไม่รู้นะครับเอาว่าเฮ้ย ad ของเราอยู่ในสภาวะอะไร ดังนั้นเราจึงต้องรู้กุญแจดอกนี้ครับ ก่อนที่จะไปกุญแจดอกนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนรู้ basic กันก่อนเดี๋ยวเราถ้าเป็นไปได้เราทำเวิร์กช็อปไปด้วยกันนะครับ เราต้องรู้ว่า Facebook เก็บเงินจากอะไร เดี๋ยวผมขยายหน้าจอนิดนึงFacebook เก็บเงินจากอะไร การที่เรารู้ว่า Facebook เก็บเงินจากอะไร มันจะทำให้เวลาเราวางแผนกลยุทธ์ หรือว่าเราวางแผนแคมเปญมันง่ายขึ้นครับFacebook เนี่ยเขาไม่ได้เก็บเงินตามการทักแชทนะ หมายความว่าถ้าไม่ทักแชทเขาไม่เก็บอันนี้ไม่ใช่ แต่จริงๆแล้ว Facebook เก็บเงินตาม impression หรือการแสดงผลนะครับ นั่นแปลว่าต่อให้แอดของคุณไม่เกิดผลลัพธ์ แต่มันแสดงผลแล้ว Facebook ก็เก็บเงินครับ นั่นแปลว่าสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องรู้คือ จะต้องรู้ว่า impression ไปเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวแปรแรกนะ แต่มันมีอีกตัวแปรอีกหลายตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทีละตัวเลย และ impression กับการแสดงผลคืออะไร อยากให้ทุกคนเข้าใจภาพนี้มากๆเลยครับ ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ผมจะชอบใช้สอนเนาะจำนวนคนเนี่ยในนี้มีทั้งหมด 10 คนครับ ส่วนจำนวนคนเนี่ยถ้าภาษา Facebook เนี่ยเขาจะเรียกว่า reach reach คือการเข้าถึงครับย้ำนะ reach คือการเข้าถึงมีหน่วยเป็นคนครับ ส่วน impression impression นะครับคือการแสดงผลมีหน่วยเป็นครั้งจำได้ไหมครับว่า Facebook เก็บเงินจากอะไร เก็บจาก impression นั่นแปลว่าที่เราเข้าใจอ่ะ impression 20 เนี่ยไม่ใช่ 20 คนนะ แต่มันเป็น 20 ครั้ง 20 ครั้งนั่นแปลว่าท่านดูในรูปนี้นะครับ มันมีคนทั้งหมด 10 คน 10 คนเนี่ยคือ reach เท่ากับ 10 ง่ายๆเหมือนคณิตศาสตร์เลย 10 คนน่ะคือ reach เท่ากับ 10 นะ แต่จากรูปแผนภาพของผมเนาะ แต่ละคนเห็น ad 2ครั้ง การเห็น ad ก็คือ impression จำได้ไหม การเห็น ad คือ impression ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก็คือ impression ทั้งหมดก็คือ 2 ครั้งคูณด้วย 10 คน 2 ครั้งคูณที่ 10 คน นั่นคือเท่าไหร่ นั่นคือทั้งหมด 20 ครั้ง 20 ครั้งนะ เดี๋ยวดูอันนี้คือการแสดงผลนะ 20 ครั้งนะครับ ดังนั้น เดี๋ยวผมย่อตรงนี้นึง ดังนั้น ความถี่ก็คือเมื่อกี้มันบังนะครับ ความถี่คือ impression หารด้วย reach ความถี่ก็คือเราเห็น ad แล้วเห็นบ่อยขนาดไหน ดังนั้นถ้าอันเนี้ย impression คือ 20 ครั้งใช่ไหมครับ ส่วนด้วย reach ก็คือ 10 ก็คือมี 10 คน ถูกไหม reach คือมีหน่วยเป็นคน impression มีหน่วยเป็นครั้งนะ เท่ากับ 2 ง่ายมากเลยเห็นไหมว่า จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราดูเนี่ยก็คือ ad ตอนเนี้ยมีการเข้าถึง 10 คน มีการแสดงผล 20 ครั้ง ดังนั้นความถี่คือ 20 หาร 10 เหมือนคณิตศาสตร์ไหม เหมือนนะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็คือทุกคนก็ไม่รู้นะว่าเอ้ยมันวัดยังไง และทำไมเราถึงต้องวัด impression วัด reach และก็วัดความถี่เราจะเริ่มเข้าไปลึกๆของการเรื่องที่ผมจะอยากจะให้ทุกคนจำนะ ตอนนี้จำ3ตัวก่อน reach มีหน่วยเป็นคน impression มีหน่วยเป็นครั้งreach มีหน่วยเป็นเอาใหม่ผมไฮไลท์ให้ reach มีหน่วยเป็นคน impression มีหน่วยเป็น ครั้ง ความถี่ก็คือไม่มีหน่วยละกันนะ ความถี่ไม่มีหน่วยก็คือเรารู้ว่า 2 ก็คือ 2 ครั้งต่อคนหรือ 2 ครั้งต่อวันประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นนี่ตัวแปร 3 ตัวแปรแรกที่คุณควรจะต้องรู้ และคำถามคือ และเรารู้แล้วเราเอาไปใช้อะไรครับ เราไปใช้อะไรเราจะไปใช้ในตอนต่อไปครับ สิ่งที่เราจะเอาไปใช้คือ Funnel ถ้าใครได้ติดตามผมเนี่ยจะรู้ว่าผมให้ความสัมพันธ์กับ Funnel มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Funnel การยิง ad หลายๆคนน่ะหวังว่าน่าจะเคยเห็น ad ผมมากกว่า 1 ครั้งนะครับ <laughs> อย่าว่ากันนะ เพราะว่า ผมเชื่อในการตลาดของ Funnel และการตลาด Funnel เป็นการตลาดที่มีมาเป็น100 ปีแล้ว การตลาดของ Funnel เนี่ยมันจะเป็นคอนเซปต์เหมือนเขาเรียกว่ากลวยคว่ำครับ กลวยคว่ำก็ในที่นี้ก็คือเราจะแบ่งลูกค้าเนี่ยเป็น 3 กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือเห็น กลุ่มที่ 2 ก็คือ เริ่มชอบเริ่มเชื่อและกลุ่มที่ 3 ก็คือเริ่มเป็นลูกค้าเรา นั่นหมายว่าการที่เราจะยิง ad สักอย่างหนึ่งเนี่ยรวมถึง ad อสังหาด้วยนะครับ เราจะต้อง รู้ว่าเฮ้ยคนอาจจะไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อทีเดียว แต่คนควรจะ เรียกว่าคนควรจะแบบ เห็นเราในระดับหนึ่งเชื่อใจในระดับหนึ่งนะครับเขาถึงจะเริ่มซื้อเราดังนั้นผมจึงอยากจะพามาดูตัวนี้ตัวแปรสำคัญเนาะมันจะไปเกี่ยวข้องกับความถี่ครับอันนี้อยากจะให้โน้ตนะส่วนใหญ่คนไม่รู้นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อน ความถี่ นะถ้าสมมติว่าคุณอยู่ใน ad สีฟ้าก็คือหมายความว่าถ้าผมจะเรียกว่า ad เปิดถ้าคุณอยู่ในส่วนของ ad ตัวเปิด ad ตัวเปิดเนี่ยมันคือ ad สีฟ้าใช่ไหมครับ ความถี่ในการเห็นน่ะมันควรจะน้อยสำหรับผมอะถ้าในปัจจุบันน่ะถ้า ad เปิดเนาะความถี่ผมก็ให้ถึง3ครั้งก็ได้เลยเพราะว่าปัจจุบัน ad มันวิ่งไวนะครับดังนั้นถ้าสมมุติว่า ad ตัวเปิดเนี่ยผมให้ความถี่อ่ะมันไม่ควรสูงมากมันไม่ควรสูงมากคืออะไรเนื่องจาก ad ตัวเปิดมันชื่อก็บอกแล้วว่าเปิดการมองเห็นการที่เปิดการมองเห็นเราต้องการอะไรเราต้องการ reach ต้องการสีแดงตรงนี้ถูกไหม reach ถ้านึกภาพถ้า ad ตัวเปิดนะครับ impression มันสูงกว่า reach มากๆสิ่งที่ได้ก็คือมันไม่เปิดแต่มันจะวน เข้าใจยัง ตัวเปิดเราต้องการ reach นะครับเราไม่ต้องการสีน้ำเงินนะ เอาไหมตัวเปิดเราต้องการ reach เราไม่ต้องการสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อน ตัวเปิดเราต้องการสีแดงนะถ้าดูในรูปนี้เราต้องการสีแดงนะครับแต่ impression เนี่ยปกติแล้วอ่ะมันจะขึ้นธรรมดาอยู่แล้วแต่ impression อ่ะมันจะตีไปกับ reach และ impression มันจะมากกว่า reach เสมอแต่ผมอยากให้มันตีคู่กันไม่ต้องเยอะมากไม่มากกว่ากันดังนั้นถ้าคุณยิง ad ตัวเปิดสิ่งที่ผมจะแนะนำนะคุณต้องดู ความถี่ที่มันน้อย คุณต้องดูนะความถี่มันต้องน้อยๆหน่อยถ้าความถี่เยอะ ad ตัวเปิดไม่ค่อยแนะนำสำหรับผมถ้าเกิน3ก็เริ่มวนแล้วเกินความถี่เกิน3แปลว่า ad เนี่ยมันเริ่มอยู่ในสภาวะ มันตันคือวนแต่คนเดิมๆนะครับมันวนแต่คนเดิมๆเลยแบบนี้เลยต้องบอกงี้ก่อนนะ ต่อไป อันนี้ถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจหน่อย พิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจเดี๋ยวผมจะมาตอบนะถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจหน่อยซึ่งคุณจะต้องรู้นะว่า ad เนี่ยเราจะไม่ได้ยิงแค่แคมเปญเดียวนะแต่เราจะยิงหลายแคมเปญแคมเปญที่ผมกำลังพูดเนี่ยคือแคมเปญ การเปิดการมองเห็นก็คือยิง ad แบบตัวเปิดเนาะ มาดูตัวต่อไปก็คือแคมเปญที่2ก็คือแคมเปญที่เรายิง warm ยิง warm บางคนก็เรียกว่า retargeting บ้างบางคนก็เรียกว่ายิง ad หลอนบ้างผมจะชอบใช้คำว่ายิง ad หลอน ยิง ad หลอนเนี่ยคอนเซปต์ก็คือเราจะหาคนที่แบบอินไปกับเราดูคลิปวิดีโอเรานะครับ ดูคลิปวิดีโอเราหรือว่าเขา หรือว่าเขามากดไลค์เพจเราหรือว่าเขา inbox หาเราอะตระกูลเนี้ยมันเป็นตระกูลที่เราจะตีความว่าเขาเนี่ยมีความ เขาเรียกว่าเชื่อใจเราหรือชอบเราในระดับหนึ่งถ้าเขาไม่ชอบเราเขาไม่ดูคลิปเรานานๆหรอกถูกต้องไหมครับถ้าเขา เขาเรียกว่าถ้าเขาแบบว่าไม่อยากที่จะสนใจเราก็คงไม่ inbox หาเราถูกต้องไหมถูกต้องพิมพ์ถูกต้องในคอมเมนต์ครับผมจะบอกอย่างนี้ก็คือ ad ตระกูลเนี้ยเราต้องการเนี่ย สิ่งที่เราต้องการนะครับ ad ตระกูลนี้เราต้องการความถี่แบบจริงๆเราต้องการความถี่กลางๆถึงเยอะเลยจริงๆเราต้องการยิ่งเยอะยิ่งดีนะผมว่าจะเขียนกลางๆแต่จริงๆคอนเซปต์อะถ้าเรายิง ad อี1แคมเปญเนี่ยยิ่งความถี่เยอะยิ่งดีเหตุผลก็คือ มันจะกลับกันแล้ว ถ้าเรากลับมาที่รูปนี้ ถ้า10คนเนี้ยมันคือ10คนที่เขาชอบคุณเขาไลค์เม้นแชร์คุณเนาะสิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกคุณก็คือ เราจะต้องทำการหลอนพวกเขาหลอนพวกเขาในที่นี้คืออะไรหลอนพวกเขาในที่นี้ก็คือ หลอนพวกเขาในที่นี้ก็คือเราจะทำการยิง retargeting ครับ ความหลอนในการ retargeting เนี่ยเราต้องการการแสดงผลเยอะๆแต่ว่า reach ไม่ต้องเยอะมากเหตุผลก็คือมันคือ ad funnel เนาะ ad funnel มันคือการกรองคนมาแล้วกรองคนที่เขาชอบเรากรองคนที่เขาชอบเรากรองคนที่เขาแบบมีใจให้เราดังนั้นเราจะไม่เอาใครนอกจากนี้มาหลอน นะย้ำนะเราจะไม่เอาใครนอกจากนี้มาหลอนดังนั้นถ้าเป็น ad ตระกูลแบบว่า retargeting เราจะเน้นให้ความถี่จริงๆความถี่แบบยิ่งเยอะยิ่งดี ใช้คำนี้ก่อนยิ่งเยอะยิ่งดี เยอะยิ่งดีนั่นหมายความว่า ความถี่เนี่ยผมให้เลยเกิน3ครั้งยิ่งหลอนพอยิ่งหลอนเนี่ยนั่นหมายความว่าลูกค้าก็จะเห็น ad เรามากขึ้นยกตัวอย่างเช่นถ้า10คนนี้เอากลับมาที่ภาพ10คนนี้ก่อนถ้า10คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีใจให้เรามันดีกว่าไหมถ้าเขาให้ ad เราบ่อยๆในนี้ หลายคนน่าจะเคยเห็น ad ผมมากกว่า1ครั้งใครเคยพิมพ์เคยในคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับ <laughs> ดังนั้นอยากจะบอกทุกคนนะว่า ad หลอนเราต้องการสีน้ำเงินเยอะๆ impression reach พอประมาณก็คือเป็น reach ที่เราได้เก็บค่าไว้ reach ของการหลอนก็จะนิยมคนที่เคยส่งข้อความคนที่เคยดูวิดีโอคนที่เคย มีส่วนร่วมต่างๆหรือคนที่เคยมาส่องเราหรือคนที่เคยมากดไลค์เพจเราก็สามารถเอามาเป็นตระกูล ad หลอนได้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่า ad หลอนสามารถทำได้หลายอย่างเนาะแต่แค่จำไว้แค่นี้พอ ถ้าเรายิง ad แคมเปญหลอนน่ะยิ่งหลอนยิ่งดี ต้องเล่างี้ก่อนนะ ยิ่งหลอนยิ่งดีนะ เราจดไว้เลยนะ ยิ่งหลอนยิ่งดี ส่วนตัวล่างเนี่ย ตัวแคมเปญตัวปิดบางคนก็จะเรียกว่าตัวตื้อก็ได้ เพราะอสังหาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ซื้อทีเดียวเนาะอาจจะเรียกว่าตัวตื้อก็ได้ ตัวตื้อเนี่ยคอนเซปต์ของมันน่ะผมจะแนะนำว่า นะครับ เราจะใช้สำหรับการที่เรายิง ad มาในระดับหนึ่งพอเรายิง ad มาในระดับหนึ่งอะนะครับ เราจะมี คนที่มาสนใจเราเยอะตัวตื้อเราจะเน้นคนที่ inbox หาเรา คนที่ inbox ในช่วงเวลาใกล้ๆเนี่ยเรามองว่าคนที่ inbox ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาแบบสนใจเรามากที่สุด ดังนั้นตัวตื้อเนี่ยเราจะเน้นคนที่ inbox เป็นหลักสำหรับผมนะ ผมจะเน้นคนที่ inbox เป็นหลัก แล้วผมก็จะยิงหลอน retargeting ไป ดังนั้นความถี่ของตัวตื้อเนี่ยแน่นอนเน้นความถี่แบบเยอะๆเลย ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ความถี่ของตัวตื้อเนาะ เพราะตัวตื้อคือเราจะโฟกัสเน้นคนที่เพิ่งส่งข้อความใหม่ๆ เพราะผมเชื่อว่าคนที่ส่งข้อความเนี่ยมันอาจจะอยู่ในขั้นตอนการถาม รายละเอียดของบ้าน หรือในขั้นตอนดูบ้านแล้วก็ตามเนี่ยมันมีการคุยในแชทเนาะ อันนี้เราก็จะตีความแบบนี้ ดังนั้นเวลาเรายิง ad อะ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเนาะก็คือเราต้องยิง ad อย่างน้อย 2 แคมเปญเพิ่มการมองเห็น หรือจะเรียกว่า cold ก็ได้นะครับ ยิง ad แบบเปิดแบบ cold นะครับ แล้วก็ยิง ad อีกตัวหนึ่งก็คือยิง ad แบบ warm หรือว่ายิง ad แบบตาม อันเนี้ยควรจะต้องยิงอย่างน้อย 2 แคมเปญนะ คุณอย่ายิง ad แคมเปญเดียว ถ้าคุณยิง ad แคมเปญเดียวสิ่งที่คุณจะได้ก็คือ คุณจะไม่หลอน พอหลอนไม่พอลูกค้ายังไม่เชื่อใจ ลูกค้าก็ไปเห็นคู่แข่งที่เขายิง ad หลอน ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือคุณจะพลาดโอกาสไปนะครับ ดังนั้นขั้นต่ำคือยิงเห็นหรือว่ายิงเปิด cold ยิงตามหลอน warm ส่วนตัวตื้อเนี่ยยังไม่ยิงก็ได้นะครับ ถ้าเข้าใจพิมพ์ F funnel นะครับ พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลย F funnel เดี๋ยวผมจะมาตอบนะ F funnel เนาะ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะบอกพวกคุณนะ ตัวสำคัญนะ ก็มี 3 ตัวเนาะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ ตัวที่เราจะต้องรู้เนาะ มี reach เรื่องนี้จำเป็นมาก ๆ เลย reach impression impression มีอะไรอีก ความถี่ reach impression ความถี่เมื่อกี้ผมสอนแล้วนะว่ามันอยู่ด้วยกันนะครับ แต่มันจะมีตัวแปรอะไรอีกล่ะที่น่าสนใจ ตัวแปรอีก2ตัวที่ผมจะแนะนำเนาะ ตัวแปรนี้ก็คือเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า CPM อันนี้อยากให้จดนะ CPM และอีกตัวหนึ่งก็คือ CTR ตัวแปร 5 ตัวนี้ CTR จะหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวแปร 5 ตัวนี้เป็นตัวแปรสำคัญ เมื่อกี้ reach impression เนี่ยผมสอนแล้ว โอเคไหม reach impression ผมสอนแล้ว แต่สิ่งที่ผมยังไม่ได้สอนอีก 2 ตัวคือ CPM CPM ความหมายก็คือการ เขาเรียกว่าค่าใช้ จ่าย ต่อการมองเห็น นี้ก่อน 1,000 ครั้งนะต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะ ค่าใช้จ่ายต่อการมองเห็น 1,000 ครั้งตัวเนี้ยเราจะเรียกว่า CPM เราจะเรียกว่า CPM นะ ซึ่ง CPM ยกตัวอย่างเช่น ถ้า CPM เท่ากับ 30 บาท นั่นหมายความว่าเราใช้เงิน 30 บาท แสดงผล 1,000 ครั้ง CPM จำง่ายๆ ยิ่งต่ำยิ่งดี CPM มันจะไปสอดคล้องกับ impression ตัวนี้นะมันจะไปสอดคล้องกับ impression เนาะ CPM ยิ่งต่ำยิ่งดี ยกตัวอย่างเช่นถ้า 30 บาท ก็คือใช้เงิน 30 บาทในการแสดงผล 1,000 ครั้งนะครับ ดังนั้น CPM ยิ่งต่ำยิ่งดี ซึ่งสำหรับผม recommend ก็คือควรจะต่ำกว่า 250 นะครับสำหรับ ad ตัวเปิด และควรจะต่ำกว่า 300 สำหรับ ad ประเภทตัวตามนะครับนะต่อไป CTR CTR เนี่ยมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ CTR ต้องบอกงี้ก่อนCTR เนี่ยก็คือ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็น 5% สมมติมันเป็น 5% CTR ความหมายก็คืออัตรา การคลิกผ่าน ต้องเล่าอย่างนี้ก่อน เขาเรียกว่าอัตราการคลิกผ่านนะครับ ผมให้ก่อนนะ อัตราการ คลิก ผ่าน อัตราการคลิกผ่านคืออะไร อัตราการคลิกผ่านก็คือ เราอะอยากที่จะให้ลูกค้ามาคลิกเราถูกต้องไหม ถ้าลูกค้าไม่คลิก เราก็แทบจะไม่ คือถ้าลูกค้าไม่คลิกอะคลิกในที่นี้ก็คือผมแนะนำว่าให้เอาแบบทั้งหมดนะ CTR มีหลายแบบก็คือให้เอา CPR ทั้งหมด CTR ทั้งหมดนะครับ CTR ทั้งหมดนั่นหมายความว่าคลิกโพสต์เราก็นับ คลิกคอมเมนต์เราก็นับ คลิก inbox เราก็นับ คลิกการพูดคุยเราก็นับ การที่ได้ CTR เยอะๆอ่ะมันแปลว่า ad ของเราอ่ะ มันดี ดังนั้น CTR แนะนำคือสำหรับผมควรสูงกว่า 4 ดังนั้นนะ CTR สำหรับผมควรสูงกว่า 4 ถ้าต่ำกว่า 4 แปลว่าชิ้นงานของเราหรือ ad ของเราอ่ะมันไม่น่าคลิก มันไม่น่าคลิกถูกไหมมันไม่น่าคลิกนำไปสู่ ad ของเรา มันไม่น่าสนใจนั่นเอง เข้าใจยัง เพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องรู้นอกจาก reach impression ความถี่เรามี 2 ตัวคือ CPM และก็ CTR นะครับ CPM จริงๆ ย่อมาจากคำว่า cost per 1,000 impression หรือบางคนก็เรียกว่า cost per mille ก็ได้ CTR ย่อมาจากคำว่า click through rate เอาจำง่ายๆก่อน CPM ยิ่งต่ำยิ่งดี CTR ยิ่งสูงยิ่งดีอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องรู้นะ เพราะถ้าเรายิง ad แล้วเราไม่รู้ค่าตัวแปรพวกนี้มันก็จะทำให้เรา พลาดไป แต่เหนือสิ่งอื่นใดตัวแปรทั้ง 5 ตัวนี้นะครับ มันจะไร้ค่าเลยนะครับ มันจะมีตัวพ่ออีกตัวพ่อของตัวนี้ที่ผมยังไม่พูดตอนต้นนะ ตัวพ่อคือ <laughs> ด้านบนคือผลลัพธ์ครับ ตรงนี้ก่อนนะ อันนี้คืออยู่เหนือซึ่งทุกตัวเลยนะครับ ตัวพ่อคือผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์คืออะไร ผลลัพธ์ก็คือถ้าเรายิง ad ตัวนี้ตัวใหญ่สุดเลยนะ ผมให้สีแดงเลยเนาะ คือผลลัพธ์เป็นสิ่งที่เราดูเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าเราไม่มีผลลัพธ์ เราไม่มีผลลัพธ์ reach impression ความถี่ CPM CTR ก็แทบจะไม่มีความหมาย ดังนั้นผลลัพธ์ถ้าเป็นภาษาแบบเด็กช่างเขาเรียกว่าเป็นพ่อทุกสถาบันถูกต้องไหม ดังนั้นนะครับ เราต้องดูผลลัพธ์เป็นอย่างที่หนึ่ง แต่ reach impression ความถี่ CPM CTR เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูในตัวต่อไปครับ อันนี้อยากจะให้ทุกคนจดนะ เพราะหลายครั้งอ่าน ad ไม่เป็นก็ทำให้เราไปต่อไม่ได้ในการยิง ad ขายอสังหานะครับ ต่อไปมาดูผลลัพธ์จริงกันบ้างนะครับ ผลลัพธ์จริงอันนี้เป็นเคสของนักเรียนเนาะ ผมจะพาไปดูอาซูมใกล้ๆนิดนึง เคสนี้เนี่ยมีผลลัพธ์คือ 7 7 แชทนะ ก็คือ 7 messaging conversation นะครับ reach คือเท่าไหร่ 2,007เดี๋ยวซูมก่อน reach คือ 2,007 นะ impression อยู่ที่ 3,700 ดังนั้นความถี่อยู่ที่ 1.38 เวลาเราอ่าน ad เราจะอ่านแบบนี้ reach นะ impression เนาะ แล้วก็ ดูผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์คือ 7 แล้วก็คอตอบผลลัพธ์ 80.32 ต่อไปสิ่งที่ต้องดูคืออะไร CPM ต่ำกว่า 250 ถูกต้องไหมCTR อันนี้ผมแคปที่ผมที่พอจำได้เขาอยู่ที่ประมาณ 5 กว่าๆเนาะนั้น CTR เขา 5.4 เคสนี้เนี่ย มันคือ ad ประเภทตัวตาม เอ้ยขอโทษครับ เป็น ad ตัวเปิด อันนี้เป็น ad ตัวเปิด ad ตัวเปิด นั่นแปลว่าสิ่งที่เราต้องการคือความถี่เป็นยังไง ความถี่ไม่สูงมากและมีผลลัพธ์ อันนี้มีผลลัพธ์คือ 7 และความถี่คือ 1.83 นั่นแปลว่า เอ้ย 1.38 แปลว่า ad ตัวเนี้ยมันยังเป็น ad ตัวเปิดที่ยังดีอยู่นะ แปลว่า ad มันยังไม่วนซ้ำ reach ยังโอเค impression ยังโอเค CPM ยังโอเค และ CTR ยังสูง เข้าใจยัง ถ้าเข้าใจพิมพ์ตัวเปิดหน่อยในคอมเมนต์ครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะ มาดูต่อไป อันนี้คืออ่าน ad ง่ายมาก จริงๆ คือผมอยากจะให้ทุกคนลองฝึกอ่านกันนะ หลังจากที่ยิง ad เนาะ ต่อไป CTR C เอ้ย พูดผิด ผมไปอ่าน CTR ต่อไปจะเป็น ad ตัวตามครับ ad ตัวตามเนี่ย ก็คือคอนเซปต์ของเราก็คืออะไรจำได้ไหม 1. มีผลลัพธ์ อันนี้มีผลลัพธ์แค่1แชทเนาะ เนื่องจากเขาเพิ่งยิง ad เนาะ reach อยู่ที่ 183 คนนะครับ impression อยู่ที่ 716 ครั้งเห็นไหมครับว่า impression มันเยอะกว่า reach มากๆ เพราะว่า ad ตัวตามคือ ad หลอน ดังนั้นความถี่มันขึ้นไป 3.9 เลย เพราะว่าความถี่มันสูงมากๆ 3.9 นั่นแปลว่าสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องรู้ก็คือ เคสเนี้ยเราหลอนแล้ว เพราะว่ามันเกือบ 4 3.9 ครั้งนะ ก็คือ frequency มันแปลว่าความถี่ครับ ผมขอโทษผมลืมสอน frequency แปลว่าความถี่นะครับ แปลว่าเคสเนี้ยเป็น ad ตัวตามเนี่ย ความถี่สูงนะ ดังนั้น CPM โอ้ CPM ก็ต่ำกว่า 300 ก็คือ 270 CPM ของตัวตามอ่ะจะที่ผมจะเจอส่วนใหญ่จะแพงกว่าตัวเปิดเสมอเหตุผลก็คือการแสดงผลมันน้อยลง เพราะเรา reach หาคนเฉพาะที่สนใจกับเราครับส่วน CTR ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 5.7 ส่วนใหญ่ตัวตามอ่ะ CTR จะสูงกว่าตัวเปิดจากที่ผมคำนวณนะแปลว่าเคสนี้เนี่ยตัวตามเนี่ยความถี่ 3.9 เนี่ยโอเคสำหรับตัวตามนะสำหรับผมนะโอเคนะสำหรับ ad ตัวตามเนี่ยโอเคเลยนะครับ ดังนั้นก็มา recap กันนิดหนึ่งเนาะว่ามีอะไรบ้างหลังจากที่เราได้เรียนวันนี้ ตัวแปรที่เราจะต้องรู้ก็คือผลลัพธ์เป็นอย่างที่1เนาะถ้าไม่มีผลลัพธ์ reach impression ความถี่ CPM และ CTR จะไม่มีความหมายเลย reach แปลว่าการเข้าถึงมีหน่วยเป็นคน impression การแสดงผลมีหน่วยเป็นครั้งครับ ความถี่นะครับมีก็คือมันจะมองว่ามันไม่มีหน่วย แต่มันจะมองว่า ad เราอะเห็นบ่อยขนาดไหน ถ้าความถี่คือ 3 ก็คือคนหนึ่งเห็น 3 ครั้งนะครับ เราต้องการความถี่สูงหรือมากขึ้นอยู่กับ funnel CPM ถ้ายิ่งต่ำยิ่งดี ตัวเปิดผมแนะนำว่าควรจะต่ำกว่า 250 ตัวตามควรแนะนำว่าควรจะต่ำกว่า 300 เป็นคำแนะนำของผมนะครับ แล้วก็ CTR เนี่ยก็คือยิ่งสูงยิ่งดี เพราะมันคืออัตราการคลิกผ่าน เน้นหา CTR ทั้งหมด CTR มีหลายแบบเนาะ เน้นหา CTR ทั้งหมด และนี่คือกุญแจดอกที่ 4 ครับ เป็นกุญแจที่วัดค่าในการเข้าใจ ad Facebook นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณวัดค่าเป็น คุณจะเข้าใจต่อยอด และก็สามารถวัดผลได้ครับสำหรับใครที่วันนี้เฮ้ยเรา เรามาไลฟ์กับผมแล้วอยากจะเรียนเป็นเวอร์ชั่นเต็มเนาะผมมีคอร์สยิง ad ขายบ้านให้ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับโดยที่ใช้ AI ช่วยงานทุกขั้นตอนเลยคอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่ยิง ad จริงจังนะครับแต่ว่ายิงก็ไม่ค่อยตรงนะครับเวลาก็น้อยเอา AI มาช่วยนะครับเราเอานอกจากนี้นอกจากยิง ad ไม่ตรงกลุ่มเนี่ยเรายังสามารถเอา AI เนี่ยเอามาช่วยในการหา interest ได้ผมก็จะสอนพาทำเนาะแล้วก็วัดผลโฆษณาเนี่ยวันนี้ผมสอนละเอียดมากๆเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาเรายิง ad อะเราจะต้องมีการแบบ run เนาะแล้วก็มีการวัดผลผมจะวัดผลให้นะครับก็คือผมจะช่วยวิเคราะห์ในการวัดผลให้ทุกๆครั้งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมันคือการลงมือทำเนาะแล้วก็มีการติดตามผลนั่นแปลว่า เราจะมีการเรียนสด2ครั้งที่ชลบุรีครับแล้วก็มีการติดตามผล3ครั้งผ่านซูมเป็นกรุ๊ปติดตามผลนะนั่นแปลว่าคุณจะมั่นใจได้เลยนะครับว่าการยิง ad รอบนี้เนี่ยจะทำให้คุณมีความมั่นใจกลับไปเนี่ยก็คือคุณจะ คล้ายๆว่าผมบอกเลยงี้ก่อนว่า ตัวผมเองอ่ะไม่ได้แบบว่าเป็นเอเจนซี่แต่ผมเป็นคนที่ยิง ad ที่เกิดจากการฝึกฝนเหมือนกับพวกคุณอ่ะคือผมเกิดจากการยิง ad เนาะจนได้วิชาที่เอามาใช้งานได้แต่ต้องเคลมก่อนนะว่าผมไม่ได้เก่งเหมือนกับคนเอเจนซี่นะแต่ผมรู้วิธีว่าจะทำ ad อสังหายังไงให้มันสามารถดึงคนเข้ามาที่มีลูกค้าคุณภาพในการมาคุยใน inbox ได้ต้องบอกงี้ก่อนรุ่นน่ะผมรับไม่เกิน10คนต่อรุ่นนะครับเรียนที่ออฟฟิศผมที่ชลบุรีผ่อนจ่ายได้ 0% 10 เดือนนะครับสนใจนะครับสามารถ add ไลน์ตรงนี้ได้ ให้ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยผมซูมให้ add ไลน์เนาะสนใจ add ไลน์ตรงนี้ได้นะครับ add ไลน์ตรงนี้ได้นะครับ ผมไม่รู้เห็นไหม add ไลน์ตรงนี้ได้นะครับสนใจเนาะ สามารถ add ไลน์ตรงนี้ได้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ5ท่านแรกนะครับในแต่ละรอบนะผมจะแถม AI สำเร็จรูปอันนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะเป็น AI ที่ช่วยในการคิดคำ พาดหัวช่วย เราแบบช่วยคิดคำพาดหัวเจ๋งๆในการเอาไป test หัวโฆษณา ad ได้ไม่ต้องเรียนรู้เรื่อง prompt ไม่ต้องใส่โค้ดเราก็สามารถเขาเรียกว่าสามารถใช้ AI ในการคิดคำพาดหัวได้ประหยัดเวลามากๆปกติเดือนละ359 บาทคูณ12ไปก็หลายพันอยู่นะตัวนี้ใช้ฟรีนะทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับผ่อน 0% 10 เดือนนะครับสนใจรอบเรียนหรือสอบถามได้ที่ในไลน์นี้หรือว่า Inbox ได้เลยครับสำหรับวันนี้ไลฟ์ ไปต้องลา